ทุกคน ถ้าคลิปนี้ทุกคนผมตายเกินหนึ่งครั้งเนี่ย คลิปนี้จะจบทันทีนะครับผมจะดูว่า แต่ถ้าภายใน1 นาทีผมสามารถทำได้ถือว่าคลิปนี้ผมชนะเอาสวยแล้วทุกคน ไม่มีโอกาสตายอีกรอบหนึ่งเลยทุกคนเปิดคลิปมาแม่งก็ตายแล้วสวยแล้วไงอยากให้ตายนะครับผม อันนี้ ด่านเกมนี้ขึ้นชื่อว่า easy obby เลยนะทุกคนจะตายได้ยังไงตรงนี้เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนตอนแรกเหมือนจะเดินชิวๆได้สุดท้ายโอ้โหสภาพ เกือบไม่รอดทุกคน โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สบายอยู่สบายอยู่ วิ่งได้ยาวๆผมวิ่งได้ยาวๆครับ ไป โอเค ตรงนี้ต่อเลยต่อเลยยาวๆ ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยครับ สบายบือว่ะทุกคน โอ้โหทุกคนโน้ประตูไหน ผมว่าประตูที่มันห้ามน่าจะเป็นประตูที่มันควรจะไปนะทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมรอครบ1 นาที